นี่ มีบวบด้วยนะครับ บรรยากาศ น่านอนมากๆเลยครับ นี่ เห็นแล้วคิดถึงบ้านเลยนะครับ นี่ไง อันชัน ที่ชอบไปทาคิ้วไม่ใช่
ค่ะคิ้ว คิ้วดกดำ ดอกไม้สวย
เฮ้ย บ้านเรามีไหมโหระพา
มี
เหรอ ไม่มีจะขอลุง ขอเด็ดยอดไป ไม่นี่ต้นอะไรวะ
ไม่กระเจี๊ยบอ่ะ เหมือนกระเจี๊ยบเลย
ใช่
โหกระเจี๊ยบใหญ่ เนี่ย ใช่ไหม
ของใครปลิวลงน้ำไปแล้วนะ
<laughs>